เทพธิดาสุรีมาศผู้ดูแลสมบัติและทองคำจักรพรรดิดินแดนใต้ขององค์ท้าววิรูปักโขนาคราช เทพธิดาสุรีมาศนั้นเดิมเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้รับพระบัญชาแห่งองค์อินทร์ให้มาพิทักษ์ทองคำอันเป็นสมบัติจักรพรรดิของพระศรีอริยเมตไตรที่จะได้ตรัสรู้ในอนาคตเบื้องหน้า พระนางมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขมีข้าทาสบริวารมากมายรายล้อมด้วยสมบัติอันมีค่ามากแต่แล้วบททดสอบก็มาถึงเมื่อพระนางได้พบกับพญาสัตบรรณนาคนาคินยอดขุนพลแห่งท้าววิรูปักษ์ ทั้งสองเหมือนถูกโชคชะตาเล่นตลก เนื่องด้วยหน้าที่ผู้พิทักษ์ทรัพย์จะมีความรักไม่ได้หากเกิดความรักขึ้นเมื่อใดจิตใจนั้นย่อมมัวหมอง หลงในรูปติดในอำนาจแห่งกามคุณอำนาจวาสนาอันเป็นทิพย์นั้นก็จะขาดสะบั้นลง พระนางสุรีมาศและพญาสัตบรรณนาคราชต่างฝ่ายต่างพยายามข่มหัวใจตัวเองไว้แต่เพราะพรหมลิขิตที่มีมาแต่อดีตยากจะหักห้ามใจ พบเพียงครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นก็ร้อนรุ่มในหัวใจยิ่งนัก ไม่ว่าจะเข้าบำเพ็ญศีลก็มิอาจเป็นสุขได้ พระนางเกิดความทุกข์ใจจนกายทิพย์ของพระนางนั้นกำลังจะสลายไป แต่ด้วยทิพยจักขุขององค์อินทร์จึงเมตตาสงสารแล้วเข้าใจในโชคชะตาของทั้งสอง จึงปลดพระนางให้สิ้นจากตำแหน่งหน้าที่และเนรมิตกายพญานาคให้แก่พระนางเมื่อท้าววิรูปักโขนาคราชทราบเรื่องจึงประทานอนุญาตให้ทั้งสองอภิเษกสมรสกัน นางนาคีสุรีมาศเลือกทางเดินชีวิตสู่กามภพอีกครั้งทำให้ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น เนี่ยแหละค่ะอาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพระญาณได้เลือกวาดอดีตชาติภพนี้ให้แก่เจ้าของภาพเพราะเห็นว่าสร้างบุญมาดีและอยากจะให้เห็นถึงอำนาจของบุพเพสันนิวาสว่าเมื่อไหร่ที่เข้ามาทดสอบหัวใจเราแล้วยากที่จะต้านทานได้ แต่เมื่อเรามาเกิดแล้วก็จงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อสะสมไปอย่างภพหน้า สำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบกดหัวใจและกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจอดีตชาติหรือต้องการให้อาจารย์เปิดสายพระญาณกับเทพบารมีเทพประจำตัวทักแชทอาจารย์เข้ามาได้เลยค่ะ